สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีที่จะให้แสดงส่วนของคอมเมนต์ทั้งหมดในโพสต์ของ Facebook กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ข่าวหรือโพสต์อะไรต่างๆนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็สังเกตในคลิปนี้กันนะครับว่าในส่วนของความคิดเห็นนะครับที่ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ คือจะแสดงขึ้นมาสองรายการนะครับ แต่ว่าพอเราคลิกไปอ่านแล้วมันจะเป็นแค่รายการเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามา ลองทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ความคิดเห็นกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของความคิดเห็นกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเกี่ยวข้องมากที่สุดกันนะครับ หลังจากที่เลือกในส่วนของเกี่ยวข้องมากที่สุดแล้วในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของ pop up ด้านล่างขึ้นมากันนะครับ หลังจากที่ pop up แสดงในด้านล่างขึ้นมาแล้ว ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของความคิดเห็นทั้งหมด เลือกไปคลิกไปยังส่วนของความคิดเห็นทั้งหมดกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมานะครับ ในส่วนของความคิดเห็นทั้งหมดนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาให้เราเห็นทั้งหมดกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการ ดูความคิดเห็นทั้งหมดในโพสต์ของ Facebook กันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ